รอฟังนะครับสักครู่นะครับพี่เทพบัญชาก็
ครับผม
ร้องปิดท้ายนะครับสวัสดี
ขอบคุณพี่ต้นด้วยนะฮะต้นศักดิ์นาคสิรินะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ต้นนะฮะ
คนดู20 กว่าท่านเหมือนเดิมนะครับอ้าวเป็นกำลังใจช่วยครับ
ครับก็สวัสดีนะครับผู้ชมไลฟ์สดด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เต้ เอ่ยก้าวชัน พูดสำเนียงลามันแปลว่าฉันรักเธอ ไม่นึกเลย จะมาเจอ แล้วลงรักเธอกุหลาบโมลำเลิงอยากทักถามว่าอ๋อ แต่ เราเกลิง เมื่อ เจิงน้องไป ไหนมาเมื่อเจิงน้องไป ไหนมา ขอบคุณนะครับอาจารย์นวลนะครับแฟนคลับของพี่เทพบัญชาด้วยนะครับ บ้านขมิ้น และบางไส้ไก่ สาวมอนสมัยใหม่ งามวิไลบาทตา ใบหน้า
พี่รับรางวัลด้วยครับ
สาวมอนบ้านม
กีราบขอบพระคุณนะครับ
ปากวัดโพธาราม รวนงามเกินกว่า หาคำเสกสรร พบกันวันสงกรานต์เมษายน ขอบคุณนะครับคุณลำพาด้วยนะครับ เต้ เอ่ยก้าวชัน คิดถึงเธอทุกวันใจผูกพันแต่หน้ามน นั่งรถเมล์ผ่านเมืองนนท์ ก็ยังได้ยนต์กุหลาบมอนที่นั่นเต้ เอ้ยนายเอ้ยโอ้ยแม่เมยลา มัน รักกัน กับพี่ได้ไหม ขวัญ ใจ สาวชาวบ้านมอญ ครับเดี๋ยวก็ ผมอุตส่าห์ร้องเพลงเดียวนะครับขออนุญาตร้องเพลงเดียวแล้วก็เดี๋ยวรอพี่เทพบัญชาดีกว่านะครับเดี๋ยวจะดึกเกินไปนะครับ
ครับ ใครอยากมอบอะไรมอบรางวัลให้พระเอกลูกหมีทองเชิญได้เลยนะครับ เดี๋ยวพบกับพระเอกเทพบัญชานะครับพี่ชายนะฮะ
ครับฟังจากพี่เทพบัญชานะครับ